สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำหรือเปล่านะหรือเขื่อนเนี่ยแก่งกระจานนะครับ เดินทางมาถึงช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่งเมื่อเช้าครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ แต่ว่า ฟ้าครึ้มฝนเพิ่งหยุดตก มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่า
น่าจะกำมังครับ รับแขกโอ้โหอะไรเนี่ย สาหร่าย สาหร่าย
เช้าเทศกาลกระมังอยู่เดี๋ยวพอสายมันก็ออก กระมังไม่กินแล้ว
ครับ อ๋อ มาแล้วมารับแขกตัวแรกแก่งกระจาน
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลามังครับผม
เราเขาก็กินให้แล้วเราไม่มีปัญญาเอาขึ้น
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับผม ช่วยกัน
<laughs> สวยงาม
มีความสุขในการตกปลา ไปกับฝนได้อะ นี่ก็โลกว่ามั้ง
ได้ไหม
น่าจะ
ถึงน่าจะได้โลอยู่ครับดันโลอยู่
โลโล โลกว่าเลยครับ
โลฟ้า มันโลสองโลสามหรอ
ใช่ นี่นะครับ
ปลานิลตัวแรกครับแก่งกระจาน
งามครับผม
ทางนี้ด้วย
เออทีมงานมาไกลนะครับผมมาก่อน
ที่เล่าให้พี่แจ็คฟังที่เล่าให้ฟัง
ไม่รู้
มันพันกันไหมคะ
ไปไง เป็นไร
<laughs>
วันนี้ ไปแล้ว แป๊บนึง
ตักไหม
ปังอยู่วะโจ
โยโย่
ปลาอะไรปลานิลเหรอ
อยู่น้อยผมขอเบ็ดได้ไหม ไม่เป็นไร
จะลงน้ำเย็นๆจังเลยพี่ชวนลงน้ำเส้นมิดคอเลย
พี่พี่จะลงไปตังแล้วเฮ้ยหาให้ก่อน
เรียบร้อยบุรีทั้งสองอย่าลืม
ลากมันยี่สกเลย
โอ้ยถ้ายี่สกยาวกว่านี้ไม่ยุดมันยุดหน่อยนึง
ไม่ต้องพูด
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวเขาซื้อให้ไหมบุรีอ่ะ
เหนื่อย
โอ้โห โบจริงครับ
โบโบ
อันนี้ชิ้นเด็ดเบอร์สิบอ่ะ
ไม่ตกสามโล
อันนี้ชิ้นเด็ดเบอร์สิบอ่ะ
สามโลได้
สองสองปลาสองครึ่ง
มาทางนี้
เบ็ดผมไปยัง
ลองเบ็ดเบ็ดเบ็ดไม่พ้น
ไปแล้วนะ
ดอกกายไม่มีใหญ่อย่างนี้นะ
ยาก
โอ้มันมันน่าจะไม่โตเท่านี้ดอกกาย
โอ้โหติดนิดเดียวเองโอ้ยติดเนี่ยแก้ม
โอ้เหนียวอยู่
อืม
ตากล้องเพียบเลย
ผมก็ถ่ายไปให้
โอ้ยไม่อยู่ หลุดอะ หลุดอยู่ปะวะไม่อยู่ ตามปะวะ
ไม่อยู่ครับ ไม่ได้น่าจะใหญ่เท่ากันเนี่ยลากยาวที่ทู่ไปนู่น
โอ้พระเจ้า
จะสะดุดเมื่อกี้หลุด
ก็ไปถึงพันนะจังหวะมันอาจจะขย้อนก็ได้
อ่า
เสียดายใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่ามันติดอะไรก็ไม่
<laughs>
อะไรอะ
พี่คนนั้นไปไหนคะไม่มาลง
ตัวไม่ใหญ่ ไม่รู้อะไรอาจจะเป็นกระมัง
มันติดกับอันนั้นไหมอ่ะไม่
จ้า
ไม่ค่ะมันแห้งแล้วลงมันติด เหมือนมันมีสายหย่อนอันนึงอะค่ะ
ได้ได้ได้เพราะว่าคนรู้ครับถามแล้วมันถูกแต่ว่าช่วย
มันมันพันกันหรือเปล่า
มาให้ผ่านรถตาม
ออกอยู่ครับแต่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เป็นไปได้
ตะเพียนไซส์
ฝาท้ายสามสี่มันฝาท้ายลืมรถอ่ะพี่
ครึ่งโล
เดี๋ยวทำให้ ได้ครับ ใช่เรือน่าจะไม่ไหวแล้ว ได้ครับ ใช่ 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 ผมมีแค่ที่ไหนคนเดียว ตัวนี้ไอ้ป๊อปไปเพราะไอ้คนไปล้อกลับ เออไปล้อกลับโลขึ้นงานไม่ถึงไอ้ป๊อปขึ้น
เป็นสายคันที่หย่อนแล้ว
แหมรับโทรศัพท์มาช่วยชีวิตพอดีเลยเรา มันต้องลงอ่ะ
ปลานิลวะพี่ อ่าแล้วข้างนะ ข้าง
ไม่ยกไม่ยก
ปลานิลปลานิลปลานิลพี่ปลานิล ลากมาเลย
แป๊บนึงครับ
ปลานิลจริงแล้วครับหมายนี้หมายสี่ โอ้ยใหญ่เว้ยพัดกิโลได้นะ
โอ้
ยกยกยก
โอ้ใหญ่นะ สองโล
ได้แล้วครับ
แต้มที่สาม
แต้มที่สาม
ได้เวลามันดูดิ โอ้ยมันจะลากเยอะชิบหายเลย
กินอยู่ใหม่เดียวพี่
สิบสามใช่ไหมคะ
พอดีเห็นนวัดมาช่วยแล้วก็เลย
ขอบคุณครับ
เก็บเก็บโหอ้วนคุยเลย
อืม
โอ้ยใส่ดี
ตัวดิ มี
นี่ไง
เกือบสอง
ผมตัวเดียวแล้วไม่กลัวติดอะไรแล้ว
เออถ้าตัวเดียวมันออกพี่เบ็ดได้จริงๆถ้าตัวเดียว
ครับ สวยงามอุ้ยดีนะอยู่เพราะ
เข้าแล้วนะครับ
เฮ้ย เหมือนจะหลุดอ่ะเดี๋ยวนะ ทางนี้เดี๋ยวทางนี้
ปล่อยยาวเกินเมื่อกี้ไปถึงคันแล้วปล่อย
ผมหากันไม่เจอ
อยู่อยู่
ของระดับเลย หัวหักคันนี้คือ ไม่รู้คันไหน
ไม่รู้คันไหน
นั่งกินข้าวอยู่พอดี
ไม่รู้คันไหนก็วิ่งไปยูทูบแล้ว
โอ้โหอะไรครับเนี่ย เกี่ยวกันหรือเปล่านะ ทำไมนี่มันจะชอบ
ใครเหลือไหม
ดูครับดูปลาอยู่ มันจะไปเกาะข้างล่าง
กลับมานะมันมันยังนั่นนะต้องเก็บสายคันนั้นคู่มาไม่ให้คาแล้วเนี่ย ต้องเก็บมาพร้อมกัน
อืม โอ้
โอ้
สองหาง
หายแดงที่ทุ่น
แป๊บนึง
กดฟ้ามันเลย
คนไทย
เฮ้ย
ลุ้นลุ้นกันใหญ่เลย
เออเอาจริงจริงจังเว้ยตรงนี้
ตอนนี้ครึ่งตัวแล้วนะ
เหยื่อยังไม่ยุบเลยอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวเบอร์สิบ
ให้มันได้อย่างนี้ที่ปนินบ้า
งามครับ
คุ้มค่าที่มาไกล
โอ้โหไป
สองโล สองตัว
มีอ่ะมีสองไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
พวกขาอ่อน
สองโลสองตัว
นุ้ยนุ้ยถ่ายรูปพี่เขาเออปลาเขาเราที่ให้ ให้ถ่ายรูปพอเออ
อันนี้วิดีโอนะคะ
ตัวที่สี่ครับ
โบจริงอันนี้โบ
ปลานิลแก่งกระจานครับครั้งแรก ตกด้วยคันเบทนางเงือก